อยากมีเวลาเพิ่มมากขึ้นด้วยการลดการเล่นโทรศัพท์มือถือ ผมมีเทคนิคโคตรง่ายมาสอนคุณทำกันครับ เริ่มต้นก่อนเลยครับ ให้คุณไปที่โทรศัพท์มือถือของคุณเนาะ เข้าที่โทรศัพท์มือถือนะครับ เข้าไปที่ Setting นะครับ จากนั้นให้คุณกดคำว่า Screen Time ครับ อา Screen Time เรามาดูกันดีกว่าว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยของการเล่นโทรศัพท์มือถือของคุณเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ อย่างของผมเองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ ชั่วโมง ของคุณล่ะครับเท่าไหร่กันครับ มาคอมเมนต์บอกผมหน่อย ถ้าเกิดคุณเล่นเนี่ยเกิน หก ชั่วโมงนะครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยไม่โฟกัสกับงาน หรือไม่สามารถโฟกัสกับสิ่งที่คุณอยากทำได้ ผมมีเทคนิคหนึ่งมาแนะนำให้คุณใช้งาน คุณเข้ามาที่ Setting เหมือนเดิมครับ จากนั้นเนี่ยคุณกด Search นะครับไปที่คำว่า Color ครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า Filter อา คุณจะเจอ Color Filter กดเข้ามาปั๊บจะเป็นรูปแท่งดินสอครับ ซึ่งแท่งดินสอสีหลาย ๆ อันตรงนี้ครับ คุณกดเปิดปั๊บ หน้าจอโทรศัพท์มือถือของคุณก็จะกลายเป็นสีขาวดำทันทีครับ อา แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกำลังจะดูหน้าจอ เอ๊ย มีแอปอะไรบ้าง คุณกดเข้าไป Facebook ปั๊บ หน้าจอ Facebook ของคุณก็จะกลายเป็นสีขาวดำ อันนี้คือจิตวิทยาอย่างหนึ่งเลยนะครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยไม่สนุกกับการนั่งเสพคอนเทนต์พวกนี้ แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยลดระยะเวลาในการจับโทรศัพท์มือถือลงเองอย่างอัตโนมัติครับ และนี่คือเทคนิคง่ายๆ ช่วยให้คุณกลับมาโฟกัสงานได้เพิ่มมากขึ้นครับ ยังไงลองนำไปใช้กันดูนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้เซฟไว้กดหัวใจให้ด้วย เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ